เลยนะครับนี่ skin ดาบตำนานแบ็คคาตานะนั่นเองครับนี่เป็นคาตานะ S นั่นเองครับโอ้โหโคตรเท่เป็นนี่เป็นไอวอลนะครับผมไอวอลฮายาโตะนะครับผู้พิทักษ์นั่นเองครับนี่สีสันสวยงามเลย ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้ มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรม est cora นั่นเองนะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมการหาโค้ดหายังไงซื้อจากไหนนะครับผมซื้อจากไหนได้บ้างนั่นเองคลิปนี้โคตรละเอียดนะครับแล้วก็ได้จริงแน่นอนนะครับรู้กติกาแน่นอนว่ารับยังไงหาโทเค็นยังไงนะครับผมก็ใครที่มาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกเพชรฟรีๆกันด้วยนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์UID คอมเมนต์เฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฟรีๆเลย นะครับผมมาโอเค เรามาดูในส่วนกิจกรรมในคลิปนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมพี่พามาดูในส่วนนี้ก่อนนะครับนี่ก็จะขึ้นแบนเนอร์ในหน้าเกมเลย นะครับผมในส่วน แลกเปลี่ยนฝา S นั่นเองนะครับหน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ การนำโทเค็นนะครับมาแลกของรางวัลได้ที่นี่เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับก็จะมีโทเค็นฝาตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่แล้วก็ฝาสีฟ้าๆตัวนี้แล้วก็ฝา สีเขียวตรงนี้นะครับนี่ S Pay Token นั่นเองนะครับผมก็จะได้เป็น i w a l นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนว่า เก็บในส่วนโทเค็นตรงนี้ยังไงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการหาโค้ดก่อนหาวิธีการซื้อว่าซื้อจากไหนนะครับผมมาโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนการซื้อโค้ดนะครับผมซื้อเครื่องดื่ม est cora นะครับผมซื้อจากเซเว่นก็ได้โลตัสก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับขอแค่ มี คนร่วมนะครับร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเองนะครับก็จะมี S สูตรนี้นะครับขายอยู่นะครับก็จะเป็นตาแบบนี้เลยนะครับนี่ที่พี่โชว์กล้องให้ดูนะครับมี S แบบนี้ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูป S ร่วมกับ Free Fire นะครับนี่มีรูป ไอวอลแล้วก็คาตานะสีดำสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ2อันนะต้องรูปนี้เท่านั้นนะครับถึงจะมีโค้ดใต้ฝานะครับผมแล้วก็มี S นะครับผมมีรูป S ข้างหน้า X กับ Free Fire ข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่ดูนิ้วพี่นะนี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคจากนั้นทำยังไงนะครับผมจากนั้นให้เราเข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้ลิงก์เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมมาโอเค พอเราเข้ามา ในลิงก์แล้วใช่ไหมครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ S ร่วมกับ Free Fire นะครับเปิดฝาซ่านะครับล่าไอเทม seed นั่นเองนะครับนี่ก็คือเราจะได้โค้ดเราจะได้ไอเทมเนี่ยก็คือเราต้องเปิด2ฝานะครับกรอก2ฝาเลยนะครับจากนั้นก็เชื่อมต่อใครเชื่อมต่ออะไรก็กดเข้าไปนะครับพี่เชื่อมต่อFacebook นะครับมาเดี๋ยวพี่จะสอนทีละขั้นตอนเลยนะครับจากนั้นก็จะเป็น ในส่วนข้อกำหนดและเงื่อนไขนั่นเองนะครับนี่รายละเอียดก็อ่านได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเขาจะบอกเลยชัดเจนนะครับก็คือ รับของรางวัลดังกล่าวดังนั้นต้องใช้ทั้งหมด2รหัสนี้นะครับผมจึงจะได้รับของรางวัลไอเทม S Box นั่นเองจำนวน1ชิ้นนะครับประมาณนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับส่วนของรางวัลก็จะมีในส่วนตรงนี้เลยเห็นไหม นี่เพียบเลยนะครับผม โอเคจากนั้นเรากดยอมรับไปเลยนะครับก็จะเด้งหน้านี้เข้ามาก็คือลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลนั่นเองนะครับก็กรอกชื่อเราไปเลยนะครับชื่อนามสกุลเราเลยอันนี้พี่จะยกตัวอย่าง ชื่อนามสมมุตินะครับผมเนาะโอเคแล้วก็เบอร์โทร เสียงเอฟเฟกต์ดังนิดนึงนะครับผม เพราะว่าพี่เปิดเสียงเอฟเฟกต์เนาะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับผม กี่ตัวแล้ววะเนี่ย5 6 7 8 9 10ครบละนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์สมมุติเหมือนกันนะครับผมห้ามโทรมานะ <laughs> พี่เบอร์สมมุติขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็เมลสมมุติเหมือนกันนะครับมายกตัวอย่างเฉยๆนะครับผมมา โอเคนี่เลยแล้วก็ใส่จังหวัดไปเลยนะครับผมมาโอเคแล้วก็เลือกเพศ แล้วก็วันเกิดนะครับก็ใส่วันเกิดน้องไปเลยนะครับตามความจริงแล้วก็กดยอมรับทำในการสมัครแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับนี่ก็ขึ้นลงทะเบียนเรียบร้อย จากนั้นนะครับเว็บไซต์ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับก็คือให้เรากรอกรหัสใต้ฝานั่นเองมาโอเคก็พี่ซื้อมาใหม่2ขวดนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าขวดไหนขวดนี้นะครับที่พี่ซื้อมาใหม่เดี๋ยวพี่ขอเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับผมนี่รหัสก็อยู่ใต้ฝาตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูนะครับ ในส่วนรหัสแรกนะครับก็จะมองยากนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไปทีละตัวเลยนะครับผมพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผม 5x นะครับ JF นะครับแล้วก็ 3WY นะครับผมแล้วก็ 69P นะครับ 69P นะครับนี่แล้วก็รหัสที่2เนี่ยพี่ขอเปิดก่อนนะครับปึ๊บรหัสที่2เป็นขวดนี้ นี่เปิดแป๊บหนึ่งนะครับนี่ รอสักครู่ ปั๊บเราใส่รหัสไปเลยอันที่2 5x นะครับผม R F นะครับผมแล้วก็ HKN นะครับผม HKN 9 6 H นะครับนี่ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือโค้ด มี10ตัวนะครับผมในแต่ละโค้ดนะครับมาโอเค พี่ขอแลกรางวัลเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแลกให้น้องๆดูเลยนะครับผมก็คือ2โค้ดได้1รางวัลนั่นเองเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับว่า1โค้ดได้1รางวัลนะครับ2โค้ดได้1รางวัลนะครับผมกดไปเลย ปุ๊บเราได้กล่องมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมรับของรางวัลสำเร็จนะครับนี่เป็นกล่อง S Box ได้รับทั้งหมด1กล่องนั่นเองนะครับแล้วก็แลกของรางวัลเลยนะครับปุ๊บ โอเค จากนั้นไปอยู่ไหนเอ่ยนะครับผม อันนี้น่าจะเข้าไปรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับผมของพี่นะครับผม นะครับผมอันนี้ไม่เข้ารหัสหลักนะโอ้พี่ใส่ผิดนะครับผมในส่วนการล็อกอินนะครับผมพี่น่าจะ ล็อกอินแบบว่าแป๊บนึงนะพี่ออกจากระบบก่อนนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ย พี่น่าจะล็อกอินแบบว่า Gmail นะครับผมเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่เฟซที่เล่นนะครับพี่แนะนำให้เชื่อมต่อเฟซที่เล่น Free Fire นั่นเองนะครับผมแล้วก็กล่องเนี่ย จะเข้าไปในตัวรหัสเลยนะครับกล่องจะเข้าไปในตัวรหัสที่เราเชื่อมนั่นเองนะครับอันนี้พี่ถือว่ามายกตัวอย่างให้น้องดูนะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมี นี่เลยนะครับนี่ skin ดาบตำนานแบ็คคาตานะนั่นเองนะครับนี่เป็นคาตานะ S นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับแล้วก็ในส่วนที่2นะครับเป็นนี่เป็น ice wall นะครับผม ice wall ฮายาโตะนะครับผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับนี่สีสันสวยงามเลยนะในส่วนของรางวัลนะครับผมก็เอาไปลุ้นกันสำหรับโค้ดพี่ก็แจกไป3โค้ดแล้วนะครับผมแล้วใครที่เอาไปสุ่มก็ลองเอาไปได้เลยนะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนกล่องที่พี่บอกนะครับผมก็น่าจะเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม กล่องที่เราได้เมื่อกี้นะครับน่าจะอยู่ในส่วนเปิดแล้วก็เป็นโทเค็นตรงนี้นะครับให้เดาประมาณนี้เลยนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับพี่สอนละเอียดมากสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด แชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับใส่แฮชแท็ก brees channel กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบคำว่าสวัสดีครับ